ให้เขาแต่งตัวไป
ว่าไงครับคุยได้
พี่ครับถ่ายรูปได้ไหม
ครับ ได้เลย
ขอถ่ายรูปคู่ได้ไหม
ได้เลยมาเลยครับ เอามุมไหนเอาด้านไหน เอาด้านไหนเราเลือกเลย ไม่ใช่ คิวเราได้ไหมเดี๋ยวแต่งตัวรอแล้วกัน เห็นไหม ตั้งรอที่นี่ ขอบคุณ530ดวงด้วยครับผมครับพี่ขอบคุณเราด้วยครับผมครับ ขอบคุณครับ ผมก็บอกนามสกุลมีแล้วนะผมนามสกุลวีนเวน
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับไม่เป็นไรครับน้องชายผมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
พี่โทนี่ผมขอถ่ายใหม่หน่อยได้ไหมพี่เมื่อกี้
ครับ ได้เลยน้อง
รูปผมไม่ชัด
พี่
ได้ว่าไงน้อง
หลานผมรุ่นใหญ่จริงว่ะพี่
ฮะ
นี่ไง หลานผมตั้งนาน
อ๋อ เออ เออจริงเดี๋ยวออกน้อง
จริงพี่จริงจริง
อันนั้นครับ
ได้ป่ะมุมนี้ได้ไหม
ได้ได้
นะครับ
ไอ้ยถ่ายด้วยดิ ไม่ชวนอ่ะ
แป๊บนึงนะผมต้องอยู่ฝั่งนี้ พี่โซล่าออกหน่อยผมต้องอยู่
โอ้ my
อะไรกูอยู่ฝั่งซ้าย
มุมนี้หน่อย
ฝั่งไหนอ่ะ
เนี่ย โดดทีหนึ่งตัวแกแข็งอ่ะ อันนั้น
ขออนุญาตเบานะ จำได้ปะ จำได้ปะน้อง
อะไรนะพี่
ไอโซล่าพูดพี่ว่าขออนุญาตเบานะดิ
อะไรนะพี่
<laughs>
<laughs> พี่ อย่าอย่าอย่า
โอเคได้ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อย่าเผาผมเลยครับอย่าเผาผมเลยครับ
ครับ
<laughs>
ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่ถ้าสมมติถ้าปั่นเป็นตัวแพนด้าใช่ไหมถ้าปั่นเป็นแพนด้ามันจะแบบว่าเรียกไงอ่ะ มันจะแป๊บเดียวอ่ะ จะพูดไงดีมันแป๊บจะพูดไงดีมันแป๊บเดียวอ่ะเขาจะบอกคำว่ามันแป๊บเดียวปะ คือมันเขาจะรู้ไงว่าเราเป็นตัวคนพิเศษ เข้าใจปะ เฮ้ยเฟซหลักก็ส่งได้โอ้ยขอบคุณมากครับพี่เลิฟผมครับพี่ชายผมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ ประเด็นรอป้าตั้ง2 ชั่วโมงป้ามาคุยกับกูสิบไม่ถึง5 ที ให้กูรอทำไมเนี่ย
ในที่สุดเฟซหลักก็ส่งดาวได้สักทีไม่ต้องสลับไปมาแล้วแวว
นี่เราไม่ต้องไปแต่งตัวไกลไง เนี่ยเป็นนี่ก็ได้แล้ว อืมอยากจะปั่นป้าต่อนะแต่เสียงป้าน่านอนมากอะป้าไปนอนเถอะ ละ เนี่ย มาแล้วเนี่ย น้องไว้มาแล้ว <coughs>
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่
โอ้พี่ตรงนี้ไม่เดียนะพี่
อ๋อ
<laughs>
เธอคงจะคิดว่าฉันเจ้าชู้ ทำไมไม่ลองรักดูสักก่อน เพราะฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้น Baby baby girl ฉันขอจีบเธอได้ไหม
มีอีกนานไหมอ่ะมี
เธอคงจะคิดว่าเป็นคนหลายใจ แต่เธอน่ารักซะยิ่งกว่าใครๆ ไม่มีใครแทนที่เธอได้แล้ว เพราะฉันพร้อมรักเธอจริงๆ
อ๋อโยอ๋อ เธออย่าไปเชื่อไอ้ข่าวปลอมๆที่คนเขาเล่ากันมา เพราะพี่ไม่เคยเจ้าชู้พี่ไม่กินเหล้าไม่สูบกัญชา เป็นคนที่เฮฮา ถ้าเกิดเธอเมาก็เซมา อย่าสนเรื่องเวลา เพราะว่างให้เธอได้ all time you know ในสุดสัปดาห์ถ้าเกิดเธอเหงาไปเที่ยวทะเลกัน ทรงผมไม่ค่อยจะ bad แต่ว่าตัวผมอเยมัน ถึงคนละ way กัน แต่ผมเต็มที่ไม่ refund ที่ดูเจ้าชู้ก็แค่แสดงเป็น character ของเวบัง ถ้าเกิดเธอเมาเธอไม่ต้องเหงาฉันพาไปส่งนะ ถ้าเกิดเธอหิวจะพาไปกินไม่รอเธอบ่นครับ อยู่กันสักคราถ้าเหงาก็ทักมาไม่ชักช้าเดี๋ยวปล่อยเป็นลับตาและอ้าวรีบถอดเลย
มันต้องเจอกันแลนเขียวปะ
right now yeah ใครๆก็ว่าเป็นคนไม่ดี
แล้วบอกมีพี่หน่อยเดี๋ยวว่าอยู่ตรงนี้อะ
ผมบอกแล้วพี่
โอเคครับ
มันกำลังมา
โอเค
ผมมากำลังมาก็ได้พี่มันมาไม่ถูกมัน
ไม่งั้นเราวาร์ปไปตรงนู้นก็ได้เราต้องวาร์ปไปไหนอะ
บึก ได้พี่ได้
วาร์ปไปไหนนะ
หน้าธนาคารพี่หน้าธนาคาร
ได้ไป
สวัสดีครับมี
เฮ้ยเราไปต่อยทำไมอ่ะเฮ้ยไปต่อยทำไมเฮ้ยน้อง แบบอะไรวะ
แล้ว
โกรธอ่ะ
ให้เหรียญไว้แล้วครับมี
เชโปไหวปะเนี่ยเชโป
ให้เหรียญไว้แล้วครับมีให้เหรียญด้วย
โกรธอ่ะ
ครับมี
ไม่ได้ยินเสียงเลย
หรอครับมีได้ยินไหมมี
ได้ยินแล้ว โกรธอ่ะ แล้วมาอยู่รอตั้ง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมง
โปมึงก็รีบถ่ายตอรี่ดิน้อง
อ่ะ
ถ่ายเปล่า
เร็ว
ถ่ายไหมครับมี ครับมีอย่าลืม add เฟซมาด้วยครับมี
ๆเฉยอยู่เฉยน้อง
เอสเฟไหน
โทนี่ เวน
เอ๊ะ อืม ถ้าน่ารักมันไม่มีอ่ะ
มันอยู่ที่คนครับนี้
ใช่ไหม
ใช่
แต่ฉีโปไม่น่ารักเลย
ผมก็ถามมีหมดแล้วว่ามีรู้จักไหมอ่ะมีบอกไม่รู้จัก
เชโปให้กูถ่ายเหรอ
ก็ไม่รู้จักจริง
เออผมใบ้มีสุดๆแล้วผมไม่ได้โกหก แต่มีสายเปย์จริง กรอบมากเลยก็กรอบ
ๆไม่ เออ
ที่คอมพี่แรงเกินไปอ่ะ
พี่โทนี่พี่
เอาน้อง
สมมติว่างๆผมทักเฟซไปขอไฟล์ตัวพี่ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้ครับทักมาได้เลย
โอเคครับ
อ่ะสิทักเลยตอนนี้เลยละกัน
ได้ครับ ไอ้สมมติถ้าเป็นไปได้ทักมาที่เพจพี่ได้ไหมในเพจโมดา
ได้ได้ได้ครับ
ได้ครับ
ได้ครับมันจะมีคนตอบให้เลย เดี๋ยวพี่ตีมอยู่ ขอบคุณมากครับน้องๆขอบคุณมากครับขอบคุณครับนี้
ครับมากครับพี่
ไว้เจอกันใหม่ครับโอกาสหน้า
ขอบคุณครับ
ครับนี้เจอกันครับ ขอบคุณมากครับน้องชายสู้ๆครับเจอกัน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 ไว้เจอกันใหม่
ครับ
ไว้เจอเป็นไว้มาเป็นหลานใหม่เป็นร้านนี้เป็นมีใหม่นะครับ
ฝากตบหมาม้าเจ้าแมวด้วยนะพี่
โอเค
ได้เลยเดี๋ยวพี่ไปมาตีบ่อย
ได้ครับหลานรักได้ครับหลาน
ครับ
<laughs> เจอครับ
เจ้าชู้ที่รู้ใจครับผม